ร้านนี้ใครคุมวะฮะแถวเนี้ย กินฟรีวะ ใครวะเนี่ยฮะ
แถวนี้เจ๊คุมเองมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับเจ๊
อยู่ไหนน้อง
อ๋ออยู่ร้านเจ๊แดงครับลูกพี่
อยู่เจ๊แดงเหรอ
ครับผม
มาเฟียยี่เจ๊แดงแล้วมึงไม่รู้เหรอเบียร์
เฮ้ยไอเหมียวโดนยึดแล้วว่ะ ผมพร้อมนะ มีอะไรให้ผมกินบ้างครับเจ๊
เอาเอาไปมันมีมาเฟีย
เหมียว
กินฟรีป่ะครับเจ๊
ให้เลยฟรีเลย
กิน กินแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
หลาย
อื
เออ
ม
แซ่บบ่
อืม
แซ่บหลาย
ชื่นใจเลยโคตรเฮ็ดอ่ะ
อร่อยไหม
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายแซ่บแล้วก็บอกต่อต่อเด้อให้กินฟรีแล้ว
ใหม่เจ๊แดงมาเฟียเผ็ดโหดหมดมาเฟีย ไปลองเลยที่เจ๊แดงทุกสาขา